สวัสดีคนวันนี้เรามาเล่น Minecraft วันบล็อก กันนะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่นับวันนะจ๊ะ เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆของเรานั่นแหละ เพราะว่าเราขี้ข้านนับวันเป็นอย่างมากเลยจ้ะก่อนที่เราจะไปเริ่มเลยไปอ่ำมันจะมีบล็อกไปเรื่อยๆหรือว่าอะไร แล้วเรารอค่ำๆนะว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอเคเรารอค่ำๆแล้วมันก็ส่งสัญญาณอะไรมาก็ไม่รู้ทางซ้ายมือ สัญญาณอะไรไม่รู้นะตรงซ้ายมือเราก็อ่านไม่ออก ซึ่งน่าจะให้เราเริ่มเกมได้แล้วแหละ เรารอจนค่ำอ่ะ เราเพิ่งมาเงี้ย เพราะว่าตอนแรกเราเข้าแมปแล้วเราขุดอิฐบล็อกแล้วร่วงตกลงไปเลยไง ที่เรารอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น มันก็ขึ้นสัญญาณเมื่อกี้เนี่ย แล้วก็จะขุดบล็อกกัน อุ๊ย ตกเห็นเลย ตกเลย โอ้โห เอาใหม่ จากนี้เราก็ขุดบล็อกกันนะ นี่ได้บล็อกดินแล้ว เราก็จะขุดเรื่อยๆเลยนะ อืม รีเพย์เลย เนี่ยทุกคนเราก็ได้กล่องมาได้ขนมปังห้าอันแล้วก็สมุด อ่า เรื่องแสงสองอันนะ มันชื่ออะไรไม่รู้ เออ เราก็ขุดกล่องต่อเลย โอเค แล้วนี้เราก็ขุดไปเรื่อยๆนั่นแหละ อืม แต่ว่าตอนนี้เราขอต่อก่อน เดี๋ยวเราตก ต่อแบบเป็นแฉกๆนะ โอเค เราได้ดินมาแค่นี้อะ แล้วก็ต่อ ต่อไปเรื่อยๆแหละ เออเนี่ยเราก็ได้วางฐานของเราได้เป็นแบบกว้างนิดนึงแล้วนะ ก็ต่อมาก็ขุดไปเรื่อยๆ มันช่างแบบน่าเบื่อมากเลยวันบล็อกนี่ไง แล้วก็เล่นไม่เป็นนะ เล่นครั้งแรกในชีวิตด้วยนะวันบล็อก แล้วก็ต่ออีกเลย ยาวๆ เราก็ขุดมาเรื่อยๆ แล้วน้องหมูก็มาจากไหนก็ไม่รู้ใส่ อ่า น่าจะขุดเรื่อยๆ แล้วก็น้องหมูก็เด้งขึ้นมา แล้วก็กั้นบล็อก เอ้ย กั้นบล็อกดิน กั้นไว้กันน้องหมูตกลงไปนะ เพราะว่าน้องหมูเนี่ยจำเป็นมากๆเลย เผื่อเราแบบหิว เนี่ยมองหน้าอีกละ <laughs> มองหน้าทำไมจ๊ะ อยากรู้แหละ เพื่อแบบหิวเราก็ได้ฆ่าน้อง ดูดูดูเราจะรู้สึกว่า อย่าฆ่าฉันเลยนะ มองมอง บอกว่ามึงทำอะไรวะ ฮะ กูจะตกปะเนี่ย เจ้าไม่ตกหรอกนะ น้องหมู นี่เซ่เขาจะขุดดิน แล้วก็ทำการขุดดินไปสักพักหนึ่งนะ แล้วก็ได้อะไรก็ไม่รู้ ได้ได้แตงโมนะ เออ นี่แล้วก็จะรีเพย์คลิปให้ทุกคนดูนะ แบบเร็วๆไปเลย นี่ไง ระดับความเร็วก็ประมาณสามคูณ คูณสาม เออ แล้วขุดไปจุกจักจุกจักไปนะคะว่า ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรละ ก็มันน่าเบื่อมากเลย เออ แล้วหมูก็มองหน้าแล้วงวมันก็เด็ดขึ้นมาได้ไหนไม่รู้ อืม พูดก็ไม่ชัดแล้วจังหวะนี้ พูดอะไรก็ไม่รู้ มั่วตัวไปหมดละ ต่อเราก็ทำการได้ต่อดินไปต่อนะ ก็ขยายพื้นที่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนั่นแหละ อืม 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 อยู่นั่นแหละ เออ เมื่อไหร่มันจะแจ้ง หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ เราก็ทำการคราฟโต๊ะชาร์ป ตัวคราฟเว้ย เออ ตัวคราฟ แล้วก็ทำการวางไว้ตรงช่องนี้แหละ มันจะไม่ต้องเปลืองบล็อกไปมากกว่านี้นะคะ ก็ คราฟไม้ไอ้นี้ แล้วก็คราฟไม้สติ๊ก แล้วก็เอาไปคราฟขวานได้นะก็แล้ว เอ้ย แต่ไม่ไม่ขวานไม่ได้ก็คราฟที่ขุดดินไปก่อนแล้วกันนะตอนนี้ โอเค แล้วก็มาขุดดินต่อ อันนี้คือน้องวัวมันเกะกะนะก็จะล่อมาทำ เออ ทำที่กั้นเออไม่ให้น้องวัวออกมาเดินเพ่นพ่าน แล้วก็กั้นน้องวัวไปเรื่อยๆนั่นเองนะ แบบว่ามันเกะกะจริงเราขุดอะไรก็เดินจุกจักจุกจักจุกจัก แล้วแบบว่า หมูหายไปไหนหมูมันตกนั่นเองนะ <laughs> มันตกไปตอนไหนก็ไม่รู้ ไม่ได้สังเกตด้วยไงล่ะ แล้วก็เราทำการล่อน้องวัวมาในเนี้ยกว่ามันจะมานะก็ตีตายไหมก็ไม่รู้นะอืม โอเคเข้าไปแล้วเราก็รีบอุ่นแล้วก็ขุดต่อ พอเราขุดไปสักพักน้องหมูก็กระเด้งขึ้นมาแล้ว แล้วก็ จะพยายามไม่ให้หมูตกอีกอีกครั้งหนึ่งว่า จะได้ อาหารคืออาหารแบบ อร่อยอร่อยนะเนื้อหมูเนี่ย ใช่ถ้าตกเสียดายแย่เลย แล้วก็ทำการจะ ปูฐานเพิ่ม ใช่ แล้วก็ปูไปเรื่อยๆนะอืม หมูเดินไปเดินมาทำให้เราเครียดหนักมากเลยตอนนี้แบบทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเลยเหมือนแบบเดินไปเดินมาเครียดอะไรหรือเปล่าฮะน้องหมูฮะนี่อยู่เฉยๆไม่เหรอ เจ้านี่ทำให้ข้าเครียดหนักมากเลยนะทำอะไรไม่สะดวกเลยยังจะมองหน้าอีกดูดิอู้แกะขึ้นมาแล้วทุกคน ขุดไปขุดมาก็มีแกะตอนนี้เรามีทั้งวัวมีแกะแล้วก็มีหมูส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นที่ขังน้องแกะแล้วก็น้องหมูน้องนทุยน้องวัวไปก่อนนะเพราะว่ามันเกะกะเวลาเราจะทำอะไรเงี้ยเราจะเผลอไปตีมันแล้วมันก็จะตกพื้นนั่นเองนะอืมเออแล้วก็ปูพื้นให้กว้างๆแล้วก็ทำคอกนิดนึงนะเพราะว่าทรัพยากรตอนนี้เราก็ไม่พอนั่นเอง ก็ได้พยายามจะขังน้องแกะแล้วก็ยากมากเลยว่าไม่มีไม้กั้นแล้วก็ล่อไปล่อมากว่าจะได้นะอย่างที่คนอย่างที่ทุกคนเห็นนะเออพยายามล่อมามุมสุดแล้วก็รีบเอานี่อุดเลย อุดซ้ายอุดขวาแล้วก็มุดโลกไปได้อีกคือเก่าเราไม่อยากตีนะมันก็ตกแน่เลยแล้วก็เอาข้าวล่อมาอีกแล้วจะเอาบล็อกกลับไปอุดอีกครั้งรีบอุดเลยกดกว่าที่น้องมันจะออกได้แล้วก็เอานี้วางหนึ่งอันเพื่อจะไต่ขึ้นนะเพราะว่าไม่รู้จะขึ้นยังไงก็เอานี้แหละไต่ขึ้นแล้วก็รีบขึ้นแล้วก็รีบขุด กลัวน้องจะขึ้นมาตาม นั่นเองนะก็รีบขุดไปเลยเออ แล้วก็รีเพย์กันต่อแล้วกันอืม ไม่รีเราไม่รีช้า อันนี้เราต่อต่อมาเราจะ ทำที่กั้นกั้นพวกสัตว์นะ ก็ต่อ มาให้มันกว้างขึ้นนั่นแหละเออ แบบ ตัวนั้นมันแบบว่าอัดแน่นเกินไปแล้วก็ ต่อมาแล้วก็ไป คราฟอ่าคารั่ว บ้านเราเรียกคารั่วเออ แล้วแต่บางคนเรียกอะไรว่าที่กั้นหรืออะไรก็ไม่รู้นะเราเรียกว่าคารั่วนั่นเอง ก็เสียงบ้านตำพริกตำแกงก็อย่ามาสนใจเลยนะ แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆโอเครีเพย์ต่อเลยมันนานละ ตรงนี้เราทำเป็นที่ปลูกต้นไม้นะคะทุกคน เราจะปลูกเป็นต้นไม้สองต้นก่อน นี่ไง มีสองต้นพอดี ปลูกไปเลย เนี่ยเราก็ได้ทำการเอาดินอะไรมา ก็ไม่รู้สีเทาๆก็โตไป เฮ้ มันกว้าง ที่จะพอขังสัตว์ อุ้ยต้นไม้งอกแล้ว โอเค ไม่ต้องไปสนใจ สนใจแค่จุดๆตรงนี้ก็พอนั่นเองนะ หาทรัพยากรที่ ไม่ค่อยจะเปลืองต่อนะ เราก็ไม่อยากเอาดินต่อเพราะว่ามันเปลืองนั่นเอง แล้วก็ทำการต่อก็รั่วเลย อ่า ต่อไปให้มันกว้างที่จะสัตว์มันจะอยู่ได้ประมาณสักสี่ห้าตัวก็พอละ เอาทำน้อยๆก่อน อนาคตต่อไปค่อยขยายแล้วกัน เพราะตอนนี้ทรัพยากรมันแบบเหลือจะเชื่อมากเลย ก็คือแทบจะไม่มีแล้ว เนี่ย มีแค่เนี้ย แล้วก็ในกล่องอีกนิดนึง ไป รีเพย์ต่อจนกว่ามันจะเสียกันแหละ ไหนเราก็ทำคอกแกะคอกงัวเสร็จแล้วเราก็มาทุบแกะเอยทุบคอกงัวที่เราทำอันนี้ออกไปมันเกะกะเออมันเกะกะแล้วก็รอมันมานี่รอมานี่แล้วก็รีบปิดประตูเดี๋ยวมันจะออกมานะแล้วก็ไปทุบไอ้นั่นออกซะเพราะว่ารู้สึกขัดหูขัดตา จริงๆเลยนั่นเองนะ อ่าจะถามว่าทำไมถึงย้ายต้นไม้เล็กๆไว้ตรงนี้แล้วก็กลัวมันไม่งอกนั่นเองเลยก็เลยย้ายมาไว้ตรงนี้นั่นแหละ แล้วก็มาทำ อ่าบล็อกสี่อันนี้เดี๋ยวหลงว่าที่ขุดตรงไหนวะเดี๋ยวจำไม่ได้นั่นเองนะอืมขุดต่อเลยปะ เออก็จะรีเพย์ไปเรื่อยๆนั่นแหละอ่าฮ่าฮ่าฮ่า ส่วนอันนี้เราก็จะมาขยายพื้นที่ต้นไม้นั่นเองว่ารู้สึกว่ามันแคบเกินไปนะ ได้แล้วเราขุดไปขุดมานะแล้วก็เจอสิ่งที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือ ก็คือ ก็คือ <laughs> ก็คือแม่งไม่มาสักทีไว้เหี้ยก็คืองัวนั่นเองเออไม่ใช่ก็คือกล่องนะเราคือได้ปุ๋ยมาหลายมากแล้วจะเป็นต้นอ่าเบอร์รี่ใช่ไหมที่มันเจ็บๆเออแล้วก็ได้ดอกไม้สีฟ้าแล้วก็ได้ต้นไม้หนึ่งต้นไม้อ่อนหนึ่งต้นนะแล้วก็ โคตรโชคดีเลยแล้วฮะว่าได้จะได้เอาปุ๋ยไปปลูกต้นไม้ต่อโอเคขุดกล่อง ทำไมไม่ขุดกล่องแต่แรกมันจะจบอ่ะ นั่นแหละเออ ก็ขุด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 ไป เดี๋ยวเราจะได้เอาปุ๋ยไป อ่าทำต้นไม้ต่อตอนนี้เราขอเก็บของไว้ในกล่องก่อนนะว่ามันรู้สึกแน่น โอเค เราก็ปลูกหญ้าเพื่อจะเอา ข้าวเมล็ดข้าว ล่อไก่เข้ากรงว่าไก่มันเดินไปเดินมาก็รู้สึกว่า ทำอะไรไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะขวางหูขวางตานั่นเองฮะ รีเพย์กันต่อเลยจ้า ตรงนี้เราคิดว่าเราจะทำเป็นสวนปลูกผักนะ เช่นเมล็ดข้าวกับต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็จะเอาน้ำที่มีอยู่ในกล่องมาเทใส่จะได้มีทรัพยากรน้ำเพิ่ม แต่ตอนนี้เราต้องการลาวาแต่ก็ยังไม่มีนั่นเอง แล้วก็ทำการปูอีอ่าปูบล็อกหญ้า บล็อกดินเออ ทำการปูไปแล้วก็มาหาต้นอ่อนนี้สักหน่อย แล้วก็มาเอาต้นอ่อนต้นอะไรไปปลูกเองก่อนอื่นเราครับที่อันนี้ก่อน แล้วก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บหลุม <laughs> เออ แล้วก็ปลูกปลูกไป อืม แล้วก็มาล่อไก่เข้ากรงแล้วก็รีบออกนะ เพราะว่ามันจะออกรามแล้วก็ไข่มันก็ออกเฉยเลย โอเค แล้วก็มาขุดอันนี้ต่อนะ เป็นเวลานะ คลิปนี้เป็นเวลานานมากเลย แต่เราก็รีเพย์ไปเรื่อยๆ มันก็สั้นๆนั่นเอง อืม ไม่รู้ว่าเราจะเอาฟักทองไปทำอะไร แล้วก็ตัดสินใจเอาฟักทองมาต่อต่อบล็อกไปเลย รู้สึกว่าจะเก็บไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ เราไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับ Minecraft สักเท่าไหร่นั่นเอง โอเคทุกคนเราก็ได้ประมาณนี้แหละ ได้ที่ปลูกต้นไม้แล้วก็คอกแกะแล้วก็ได้อะไรวะ ได้สวนในสวนข้าวสวนอะไรนั่นแหละคือแล้วก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะจ๊ะ ต่อ อี พี สองจ้า อย่าลืมรับชม อี พี สองด้วยนะ ก็นานหน่อย เออ ใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าหลายอย่างหลายแนวเนาะ เออ บ๊ายบายนะจ๊ะ